ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้พี่กัญญาก็ แยกผ้านะคะ ก็เยอะมากรู้สึกว่าหลายวันแล้ว ที่ซักยังไม่เสร็จพี่ก็จะ จัดทุกแยกผ้าพวกนี้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็นำซักนะคะ ทุกท่าน อันนี้แยกก่อน เยอะมาก โอ้ยผ้าอะไรไม่รู้ เป็นอาทิตย์แล้วท่านผู้ชม สามสี่ตะกร้าทุกวันนะคะท่านผู้ชม ผืนเล็กผืนใหญ่แล้วก็ผ้า คลุมเตียงนะคะ เหม็น โอ้ยเยอะมากท่านผู้ชม ดีเช้าบ้านงานนวดแอฟริกานะคะ ถามว่าร้านยุ่งไหม <laughs> ดูกองผ้าเอานะคะท่านผู้ชมวันนี้คือซักไม่ทันนะคะ ก็วิ่งรับงานหน้าบ้านหลังบ้านตากผ้าอะไรอื่นๆนะคะ ห้องซักรีดของเราก็ยัง ซักรีดเหมือนเดิมท่านผู้ชมก็วิ่งๆนะคะ เช้าตีห้าเสียงไม่มีไว้คุยกันค่ะ บ๊ายบาย ตื่นเช้ามานะคะท่านผู้ชมก็เป็นงานที่ค้างคาท่านผู้ชมพี่ก็มารีดผ้านะคะ ก็สะสมแล้วก็รีดมันเรื่อยๆท่านผู้ชมเพราะงานมันล้นงานมันเยอะนะคะ